การพัฒนาคุณภาพการศึกษาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดบ้านไร่ มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการประชุมวางแผนเพื่อกำหนดแนวทางยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ รวมถึงคำสั่งแต่งตั้งกำหนดผู้รับผิดชอบในแต่ละโครงการอย่างชัดเจน และตารางการปฏิบัติงานของโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม การจัดการศึกษาและวางแผนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เพื่อวัดความรู้และความคิดรวบยอดของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาตรฐาน และตัวชี้วัด การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หรือ อาร์ ที การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หรือ เอ็น ที การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือ โอเน็ต มีการทดสอบความรู้พื้นฐานของผู้เรียน โดยมีแบบฝึกทักษะ และเอกสารประกอบการจัดการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อม รวมไปถึงการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอุปกรณ์และสื่อเทคโนโลยีในทุกห้องเรียน วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดกลุ่มผู้เรียนตามความสามารถ พร้อมกับจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลายในการพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล มีกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักคิด วิเคราะห์ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และการใช้สื่อการสอนของคณะครู ในแต่ละรายวิชาเป็นสื่อที่ทันสมัย กระตุ้นความสนใจในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียนได้เป็นอย่างดี การนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โรงเรียนวัดบ้านไร่ มีการจัดทำเครื่องมือนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของครู สู่การปฏิบัติหน้าที่ มีการนิเทศภายใน และการบันทึกผลการนิเทศ เพื่อให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือแก่ครูผู้สอนในการปรับปรุงและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดผลดีต่อการเรียนรู้และพัฒนาการในด้านต่างๆของผู้เรียน มีการประชุม พี แอล ซี ในแต่ละกลุ่มสาระ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาผู้เรียน มีการสอนเสริมเสริมการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีความพร้อมก่อนสอบ รวมไปถึงการส่งเสริมการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้เรียน โดยให้คำชื่นชม ยินดี และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทักษะต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนวัดบ้านไร่ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินเป็นอย่างสูง